พี่แมวน้อย อย่าข่วนข้านะ
เย้ย เฮ้ย
นี่ ไม่ใช่
นี่เหม่ออะไรอยู่รีบไปช่วยหน่อยดิ
ต้องเป็นอันนี้
โอ้
เออ
นี่ ข้าเอง
จะอ้าย
เจ้าเจ้าเจ้าดูนี่สิ
โถ่ย
ขายผักจ้าขายผักขายถูกๆจ้า
ลดราคาเหรอ
ทุกอย่างเลยมีทุกอย่าง
อุ้ย
นี่อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันสิได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กันเล่า
เดี๋ยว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 ใจเย็นอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน หยุดก่อนอย่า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 แย่งกันอย่าแย่งกันสิ
เฮ้ย
เลิกตีกันได้แล้ว
อ่า
พอเถอะพอเถอะเลิกตีกันเถอะ
เลิกตีกันได้แล้ว
นี่
อ้าว
เถอะ
พี่หวัง มีอะไรให้ข้าทำอีกไหม
อย่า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 เจ้าอย่าเรียกข้าว่าพี่เจ้าเป็นพี่ข้าเถอะไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไว้ชีวิตข้าเถอะนะ
ดูพูดเข้าสิ
เออสวยทั้งวันทั้งวี่จับคู่กับพี่มีแต่สวย
ท่านพี่ทำงานมาทั้งวันเหนื่อยใช่ไหม
อ๋อไม่หรอกไม่เหนื่อย นี่เจ้าทำเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ดูแมววาดเสือฝีมือยังไม่ดีขายหน้าท่านพี่แน่
ฝีมือเจ้าดั่งเมฆลอยสายน้ำไหลและบอกว่าฝีมือไม่ดีอีก
เอาแต่ยกยอเหลวไหล
ชาหลงจิ่งก่อนวันเชงเม้ง รู้ได้ไงว่าข้าชอบดื่มชานี้ บ้านของพวกเราของใช้ก็ต้องประหยัดทุกอย่างทำไมซื้อใบชาแพงแบบนี้
ถ้าซื้อเป็นช่างคงซื้อไม่ได้หรอก ดังนั้นข้าจึงซื้อแค่หนึ่งสลึงชงได้ไม่กี่ครั้ง
บ้านของพวกเราเน่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ต้องตามใจข้าหรอก
ฐานะสู้สมัยก่อนไม่ได้ก็จริง แต่ท่านพี่ยังดีกับข้าเหมือนเดิมข้าก็ต้องดูแลท่านให้ดี ลองดื่มชาดูสิ
ได้
เจ้านี่นะเป็น
สวัสดี
ฮะ
ท่านเป็นเถ้าแก่ที่ซื้อดอกไม้สดใช่หรือไม่
ใช่ใช่
คุณชายโจโจเย่บอกกับเราว่าถ้าอยากซื้อดอกไม้ให้มาหาท่าน
อ๋อจวนท่านต้องการสั่งดอกไม้เหรอดอกไม้ใบหญ้าเราขนเข้ามาจากนอกเมืองตั้งแต่เช้าสดใหม่มาก
ข้ามีคำพูดแต่ไม่ทราบว่าท่านจะยินยอมฟังไหม
อ๋อเชิญท่านพูดเลย
ดอกไม้เดิมทีก็เป็นของที่สะอาดสดใหม่ยิ่งในเรือนของตระกูลใหญ่จัดวางดอกไม้ก็ต้องการเพียงให้ดูงดงามแต่ท่านนำดอกไม้ขนส่งมาดั่งไม้ฟืน ถ้าหากข้าเป็นคนสั่งเกรงว่าดอกไม้นี้ข้าคงไม่สั่ง ขอเตือนเท่าแก่มิสู้จัดแต่ง ตัดกิ่งก้านที่ยาวไม่เท่ากันนั้นให้ดีสักหน่อยและจัดเป็นช่อตามชนิดของดอกไม้เช่นนี้แต่ละมัดแต่ละมัดส่งไปตามบ้านลูกค้าบ้านตระกูลใหญ่ได้รับดอกไม้ก็สามารถใส่น้ำปักแจกันทั้งประณีตงดงามราคาถูกยังทำให้เท่าแก่ดูแลเป็นคนละเอียดอ่อนอีก
ฮูหยินน้อยที่ท่านพูดถูกทั้งหมด แต่ข้าทำการค้าดอกไม้นี่กำไรนิดเดียวจะมีเงินไปจ้างเออจ้างคนมาทำงานละเอียดเช่นนี้ได้ยังไง
ตั้งแต่พรุ่งนี้ข้าจะพาคนมาช่วยท่านคัดแยกดอกไม้ ถ้าได้เจอกิ่งที่หักเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งให้เสียของทำเป็นกระเช้าดอกไม้ได้จะซื้อจะแถมข้ารับรองว่าไม่เกินสิบวันคนที่มาซื้อดอกไม้กับท่านจะเยอะขึ้น ส่วนเงินค่าแรงเราไม่ขอรับสักอีแปะเดียว ขอแค่ท่านรับปากให้เราเอาดอกไม้เหี่ยวๆที่เหลือทิ้งพวกนี้กลับไปทุกวันก็พอแล้ว
อ๋อเออจริงเหรอ
การค้าครั้งนี้เท่าแก่ได้กำไรไม่ขาดทุนแน่ท่านจะทำไหม
เออทำทำต้องทำอยู่แล้ว
ข้าจะบอกท่านตามตรง ช่วงนี้ที่ร้านขายไม่ค่อยดีเลย ผ่านมาสิบกว่าวันแล้วขายออกแต่ของชิ้นเล็กชิ้นน้อย แถมชิ้นนี้ ท่านก็เป็นคนซื้อ ข้ารู้การเริ่มต้นมันยาก แต่ไม่คิดว่า จะยากขนาดนี้
เริ่มต้นก็ยากทั้งนั้น ให้เวลาหน่อย เท่าแก่หลิวเป็นคนเก่งต้องพลิกวิกฤตได้แน่
แต่ข้าพยายามแล้วนะ ยังไม่ได้อะไร จากโจฮูหยินเลย
โจฮูหยินเหรอ
อืม ข้าไปถามชาวบ้านมาโจฮูหยินเป็นแม่นางจากตระกูลชั้นสูงที่ชื่นชอบความบันเทิงมักจัดงานพบปะในจวนผู้ได้รับเชิญก็มีแต่คุณหญิงคุณนายในโยโจ ร้านเราทำเลไม่ดี คนรู้ไม่มาก ข้าเลยคิดว่าจะถือโอกาสมอบของเราให้กับโจฮูหยินกระจายข่าวปากต่อปาก ไม่คิดว่าผ่านมาสิบกว่าวันจะไม่ได้อะไรเลย ท่านคิดว่าข้าทำผิดไปหรือเปล่า ข้าทุ่มเงินทั้งหมดของเราไปกับร้านหากยังไม่ได้อะไร
อย่าเพิ่งรีบร้อน การเริ่มต้นย่อมยาก ไว้ค่อยมาคิด นะ
ลูกพี่ลูกพี่เกิดเรื่องที่ร้านของฮูหยินแล้ว ขอถามหน่อยเถอะนางเอาอะไรให้พวกเจ้าถึงออกโรงปกป้องนางนักหน้าของลูกสาว
เออ
นางมาแล้วนะนะเออฟ้องนางไปเลย
ข้ามันพังจริงๆนะดูสิโอ๊ยตาย
มีผ้าเช็ดหน้าตอนนี้ไม้กวาด
งานไม่กวาดเข้ามา
หลังเลย
นี่เจ้ากล้าตีข้าเหรอ
ข้าก็ตีนางวัวแก่วาจาหยาบคายอย่างเจ้ายังไงล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเยี่ยม
ดีเลยดีเลยแบบนี้น่าจะดีทำร้ายคนกลางถนนคิดว่าบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปด้วยไง
ดีดีดี สมควรโดนตี
เงียบปากซะ กฎหมายของโยโจควรจัดการเจ้าก่อนกล้าไปศาลกับข้าไหมล่ะถ้าหน้านางพังก็ไปพิสูจน์กับข้า
กล้าไหมกล้าไหมไปสิไปไปไปดิ
นี่ นี่ หน่อยเนี่ย
ไปสิ
นางสารเลวนี่
นางขี้โกหก
อ๋อ
โกหกข้า
อย่างนั้น
มันหลอกข้าเหรอ
อ๋อ
นางเฒ่านี่นางขี้โกหก
อ๋อ
ปากร้ายนัก
นางเฒ่าขี้โกหก
โอ้อย่างนั้นอย่างนั้น
คิดว่าร้านข้ารังแกง่ายใช่ไหม
นี่
อ๋อ
ฮะ เฮ้ย
อ้าวเจ้าหน้าที่มา นี่ พวกเจ้าไปตบมันเลยไปสิไป
ก็ไปสิ
สิ
ถ้ากล้าก็มา
โอ๊ย แค่ขึ้นเสียงก็ชะงัก
โล่งอกหน่อยนึกว่าจะมีตบกันซะแล้ว
ว้า บทสนุกเลย
ดุดันไม่เกรงใจใครรู้สึกได้
ค่อยยังชั่วนะ
กำลังมัน
ที่ว่าการ
ไม่เป็นไรแล้วเรื่องจบแล้วหน้าของนางเป็นผื่นเพราะว่านางไปกินกุ้งแม่น้ำมา นางแค่จะรีดเงินจากเจ้า ยายเฒ่านั่นถูกโบยยี่สิบทีและต้องเขียนจดหมายขอโทษวันพรุ่งนี้ก็จะเอามาติดไว้ที่ร้านของเราแทนการขอโทษคืนชื่อเสียงให้ฮวาหลง
ท่านคงกลัวใช่ไหม
ข้าเข้าใจนะ
ท่านรังเกียจข้าแล้วใช่ไหม
รังเกียจทำไม
ข้าด่าคน ด่าหยาบคายมากด้วยแล้วก็เอาไม้กวาดตีเขาด้วย
ข้าเห็นหมดแล้วเจ้าแกร่งมากๆน่ารักมากด้วยฮะ
ไม่ต้องปลอบข้าหรอกข้ารู้ เกียรติของข้าเสียไปแล้วกลายเป็นหญิงปากร้าย ทำให้ตระกูลกู้อับอายเป็นตัวตลกหน้าขัน ข้ารู้
น่าอับอายตรงไหน คิดดูนะ ตอนนั้นที่เจ้าถือกระบี่ไล่ตามข้าร้ายกว่าตอนนี้ตั้งเยอะ ข้ากู้จิ๋วซือชอบแบบนี้แหละ
จริงเหรอ
จริงสิ ไม่ร้องแล้วนะ กลับบ้านกัน
仿若梦境，生出相思寸缕。
อ๋อ ไม่กลับเหรอ
情深不知从何而起。
ได้ ฮ่าถ้าไม่
春风
ก็ขึ้นหลังมา
如你年，
อ๋อ ไม่กลับเหรอ
情深不知从何而起。
ได้ ฮ่าถ้าไม่
春风
ก็ขึ้นหลังมา
如你年少，笑
ถ้าไม่ขึ้นมา ข้าก็จะไม่ลุกนะ
思念人如潮汐，无处寻觅。
มาเร็ว กอดแน่นๆนะหนึ่งสองสามไป
情深不知从何而起。一步一去，日暮
จริงๆแล้ว ข้าไม่สนใจเลยว่าเจ้าจะสง่างามหรือไม่ ข้าสนแค่เรื่องที่เจ้าโดนรังแก หากว่าข้าอยู่ข้าจะปกป้องเจ้า แต่หากข้าไม่อยู่ เจ้าร้ายหน่อยก็ได้ จะได้ปกป้องตัวเองได้ ตอนข้าวิ่งกลับไปก็ห่วงเจ้าแทบแย่ แต่เห็นเจ้าแกร่งแบบนี้ข้าก็ดีใจมากแล้ว น้องหญิงเยี่ยมจริงๆ ข้าจะให้เจ้าเป็นคุณหนูน้อยที่แสนน่ารัก พอเจ้าแก่ก็ยังเป็นคุณยายที่แสนน่ารัก
กู้จิ่วซือ ท่านดีมาก ดีกว่าที่ข้าคิดอีก
มากแค่ไหน
มากจนอยากอยู่กับท่านไปทั้งชีวิตเลย
ไปแล้วนะ